พอเล่าที่มักฟุตบอลนะ
ไม่รู้ว่า ไม่กันได้
โอเค
อายุ3 ขวบโพธิไพศาลค่ะน้องกมลพิษฮักคดีชิลิน
ป้อนแม่อายหน่อยป้อนหน่อย 1,100
น้อง
1,500พวกอายจะไปที่ชนบทที่เขาบอสามารถ
กฤติเดชเศรษฐคณากฤติ
เป็นวัน
สวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันเด็กนะคะ แล้วเราก็จะเอาขนมไปแจกตามที่งบประมาณที่เรามีเนาะก็ส่วนหนึ่งก็มาจาก พี่น้องที่อุดหนุน เรา ซื้อของเนาะแล้วเราก็มีเงินเพื่อที่จะเอาไปแจกเด็กๆก็ไม่มีอะไรเยอะเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะ ลูกอมแต่ว่าวันนี้มีงานอยู่อำเภอเราจะแวะไปอยู่นะแต่ว่าเราไม่แจกที่อำเภอเพราะว่าคนที่ไปอำเภอนั้นเพิ่นได้ขนมอยู่แล้วแต่ว่าพวกอายจะไปที่ชนบทที่เขาบอสามารถที่จะเข้ามาร่วมงานในอำเภอได้นะคะก็เลยคิดว่ามันคงจะดีกว่าไหมดีกว่าเนาะเราจะให้โอกาสแบบ
จะได้ทั่วถึงใช่ไหม
ใช่เพราะว่าบางคน
คนที่เข้ามาไม่ถึง
นี่อยู่ไกลเลยเนาะอีกุดอุดฮูโพธิ
แบบเด็กน้อยบางคนก็ไม่มีใครพามาแบบนี้เนาะพ่อแม่ก็ไม่ว่าง
ใช่ ไม่ได้มีแบบไม่ได้มาร่วมกิจกรรมน้ำมูอายก็เลยคิดว่า เพื่อนคงที่ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาถึงอายก็เลยคิดว่าที่เอามาดูอีกลังหนึ่งดู อายก็เลยคิดว่าเราเอามาลังนึง เราเอาขนมพวกนี้ เอาไปแจกเด็กๆทางนั้นดีกว่าให้เขาแบบว่า
ขนมเจ้าแต่ละอันแต่เจ็บหรอ
เนาะ
เด็กแก่เด็กเฒ่ากันนะวะนั่งฟังใดฟังหนึ่ง วางฟังใดฟังหนึ่ง
เนาะตอนนี้เราก็ถึงอำเภอแล้วนะคะ
โอ้โหมีรถแล้ว
หมดนะ จักรยาน
ครับ คือ นา
หมายเลขอย่าง
ได้แล้วรางวัลที่สอง
ก็คือหนาแท้ เจ้าเศร้าแจกแล้วฮะ เจ้าเศร้าแจกขนมแล้ววะ แจกขนมแล้ว
หมายเลข
ป้าไปเล่นเด็กหนึ่งปะ
690 ค่ะเด็กชายปฏิพัฒน์มิตรแสงค่ะ690เด็กชายปฏิพัฒน์มิตรแสง
เขาเก็บ
หรือน้ององศากฤติเดชเศรษฐคณากฤติเดชเศรษฐคณาค่ะน้องปอน
น้องปอนครับ
น้องปอนค่ะ
น้องปอน
น้องปอน
ครับ
ท่านผอ.
เอ๊ะ
กอง
และแล้ว
ป้าดูเขาจะเข้าแถวเอาอะไรอ่ะ
เขาก็เดิน ไปเดินมา
ปสีส้ม
รางวัลที่ท่านเลือกก็คือ พอเล่าที่มักฟุตบอลนะ
เอาอย่าง
มือเศร้านี่กับน้องเซลซี่ นั่งน้องแมนยูกับน้องยูเวนตุส
อยากแหวน เรามารับรางวัล
<laughs> ทีมฟุตบอล
612
การท่าเรือหมดแล้วหรือว่าบุรีรัมย์มาเนาะ
ไปเลยป้าไปอยู่ข้างหน้าเลยป้า ไปปะ
ครับผมแต่เดี๋ยวนี้กำลังตกลงกันเลยเห็นไหม
ไอรินอายุ2 ขวบค่ะหมายเลข
น้องไอรินครับกุสุมานครับ
556ค่ะน้องไอรินนะคะสุพรรษา
พี่ฟ้าเก่าหัวเลยว่าจักจะเอาอย่างมาหลายอย่างคน
นับหนึ่ง
ฮะกลับแล้ว
เมื่อแล้ว
กลับแล้วครับ
น้องโอโซนนับสองน้องโอโซนนับสาม
เจ้าคือบ่เมื่อสนาเจ้านั่งยังไง
ทุจ้ากันเลยทุจ้ากันเลย
ลูกเมื่อกับบ่เมื่ออยู่
ผู้โชคดีท่านต่อไปนะคะ หมายเลข 451 นะคะ น้อง
มึงแรมเหรอ
พัท ธิรากล่องนอก น้องพัทธิรากล่องนอก หรือน้องไปนะคะหมายเลข
เมษา มาสวัสดีค่ะก่อนเลย
721 ค่ะ 721 นะคะ
สวัสดีค่ะก่อนเลยสวัสดีค่ะเร็วๆ
721 นะคะน้องปีโป้
สวัสดีค่ะก่อนเลย
อ่ะ
สวัสดีค่ะชื่อว่า
พุทธิพัฒน์ พังขุนทศ
ชื่ออะไรคะ
พุทธิพัฒน์พังขุนทศน้องปีโป้นะคะ
ไม่ใช่ชื่อเด็กหญิง
ว่าซื้อหมอนี่เป็นตะอม
721
เด็กหญิงเลย
ดูอยู่เลย
721 นะคะ
ฮะ อะไรนะ
721 น้องปีโป้ค่ะ
อันนี้
ปีโป้
พุทธิ
อร่อยไหม
เอ้ยอยู่
พัฒน์
เขาเรียก
ใส่ปี
พัง
ว่าอะไรเนี่ย
โป้
ขุนทศอายุ3 ขวบโพธิไพศาลค่ะ
ป้อนไม่อายหน่อยป้อนหน่อยเอาอันใหม่เอาอันใหม่
บ้านพ่อที่ ปีโป้บ้านพ่อที่อยู่ใส่ปีโป้ปีโป้
บายบายก่อนบายบายก่อน
ปีโป้มีห้างคดีค่ะเด็กหญิงกมลพิษห้างคดี
นี่
รอบนี้เป็นรางวัลจิปาถะนะลูก
โชคดีหลายไม่ได้เป็นเด็ก แต่ว่าได้จักรยานน้องเขา
น้องชิลินนะคะโพธิไพศาล
นี่ค่ะ
726 นะคะเด็กหญิงกมลพิษ ห้างคดีค่ะชิลินค่ะอายุ2
เมื่อก็เด้อ
ขวบนะคะโพธิไพศาลอยู่ไหมคะ
ไปแล้ววะ ถ่ายรูปกับท่านนายกน้องอะไรนะ
ขายสนะ
น้องกมลพิษห้างคดีชิลิน
1,100
น้องชิลินน้องชิลินบ้านไหนน้องชิลินนี่โพธิพิสารเนาะ
1,500 1,800 2,000
โพธิไพศาลค่ะ
โพธิพิสารอีกแล้วครับท่านส่งเข้าประกวดน้อง
ขายเหรอ ไปซื้อเพื่อนมาดิบะ
โพธิไพศาลนับหนึ่ง
ชิลิน
ของใคร
ค่ะ
นับหนึ่งครับ
ของเฮาใครได้
ชิลินนับสอง
ชิลินนับสามครับชิลินบอกมา
จักรยานรอบเลยนี่
ขนมจะหล่นทับเราแล้วนะ
216เอ้ย162 612
ผู้นำดีหรือเปล่าดีเรื่องดีแค่ ผู้นำดีหรือเปล่าแค่ตัวแก้ไข ใจนี่จะได้รางวัลเนาะเมื่อเช้านี้ก็ชูใจ วันนี้ก็คู่
9ค่ะ
ใจ
ค่ะ
มันท่านหัวหน้าลูกมันจะเป็นพี่น้องจุดใจ ในรางวัล
ไปก่อนนะ
เสื้อเหลืองนี่เหรอ
สีเหลืองเนี่ยนั่นแหละ
บ้านเลขที่ 3 3
เอาไปแล้วไปแล้วเหลือคนเดียว เมาเลยนี่
3
เอาบ่ขนม
บ้านพักเทศบาลตำบลบุษบาลขอมอบรางวัลสูงเกียรติรถจักรยานหนึ่งคัน
ขนม
ซึ่งจ่ายค่างวดเสร็จเรียบร้อยแล้วได้แก่หมายเลข
หมายเลข
จะรอดู
141 ค่ะหมายเลข141เด็กหญิงณัฐธิดาอุณาพรหมน้องนอยนอยค่ะอายุ2 ขวบ
ให้
141 ค่ะ
น้องน้อยถูกใจมาหลอดน้องน้อยหน่อยน้อยน้อย
เด็กหญิงณัฐธิดาอุณาพรหมมี
นี่บ่ใส่
น้อยเพื่อแล้ว
ณัฐธิดาอุณาพรหมค่ะ
นี่ค่ะ
ที่เราเอาผมน้อง
ขอบคุณค่ะพี่เขาก่อนพี่อ้อยน้ำโอนในน้ำ
น้องนอยนอยค่ะ
แกยังไม่เชื่อตัวเองได้จริงว่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ตกนั่งสันแล้วว่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
คุณแม่ยังไม่เชื่อมาขึ้นมาเลยครับว่าต้องนุ่งเสือหรอกเขาเอาผ้าปลามาเลย
เรียนเชิญหัวหน้าจิตรามอบ
นี่เห็นไหมแจกจริงพูดจริงทำจริงต้องท่านนายกอานนท์จันแก้วนะครับ
นะครับขนมครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมมีกี่ตัว
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย ท่านที่
นอนแล้ว
เลือกเอาเลยท่านไหนท่านไหนครับ
พอ รถคันนี้เลยเนาะ
แม่นขั้นนี้แหละ
มอบเลย น้องออกมานั้นก่อน
เจ็ด
What?
ลืมเอาหมวกหน้ารถ โมแมนหมอเดาดลา
จ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะด้วย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อุ้ยได้ให้ไดโนเสาร์ด้วย
แบ่งกันคนละสองห่อ
ขอบคุณค่ะพี่ด้วย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อน
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ก่อนบ๊ายบาย
เอาขนมมะ ได้พวกโซ่ของเขาเนี่ย
อีกขนมอีกขนม
อีกขนม อีกขนมอ่ะ พอเลย
เราก็จะขับไปเรื่อยๆนะคะนี่เป็นบ้านอีกุดเนาะ สงสัยมันยังบ่ขำแฮงปกติเด็กน้อยเขาสิ
เขาสิเล่น
ออกมาเล่นเนาะ แต่นี่คือยังไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่เนาะ
นี่ไงนี่ไง
เอาขนมเอิญไหม
เอาขนมมา
มาเอาขนมเร็ว
ค่ะ ลูกอม
โอมาไหนอ่ะ อ๋อนี่เหรอ ค่ะ ไปค่ะ นี่ไงลูกอม
จะแย่งกันเองนะอันนี้คือไม่แจกเลย
ได้เนาะ เอาเลยช่วยให้น้องนี่
เอามา
ไปเอาเร็วค่ะ จะมาสิว่าพอกัน เอาแล้ว <laughs> ปิดวันเด็ก
แบ่งกันได้
<laughs> กุสุมาค่ะ
เอาครับ
วันเด็กแล้วเร็ว
เอา
ขอบคุณ อ่ะไว้เจ้ไว้ขอบคุณ
ครับ
โอ้ยขอบคุณ
เอาเร็ว ขอบคุณครับ เอาสองคน
เดี๋ยวจะไปอยู่ เดี๋ยวจะไปข้างหน้าอยู่
เอาขนมบันเด็ก เอางงงงงง
แจกขนมวันเด็กค่ะ
ไปแอนายบอกว่าเข้ามา
ฮ้อนอยู่บ่
ฮ้อนอยู่บ่
เขาไม่กล้า เขาไม่รู้ เขากลัว
ขอบคุณครับ ครับ ทิว ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้น้ำเต้น
เอกค่ะ อ่ะ แจกค่ะ เอาสามคนทิว ลืมเอามาเห็นสอง ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อน
ครับ
ครับ มาเอาแล้ว มาเอาแล้ว เอามา มาเอาแล้ว เอาทิวให้น้องอะ
มันเลือกเอา
เอาเลือกเอา ฮะ ครับ อ่ะ เอาไปอีกครับ ครับ
ครับก่อนเร็ว
เอา ครับ แบ่งกันกินเด้อฮะ
มาแต่ไสนี่ กูปลาบ่ลูกบ่
เอาปลาครับ
ใส่ครับ มาดู
ปลาครับ
เลือกเอาเลย
ผมขอแลกได้ไหมครับ
เลย
ผมขอแลก
เอาเลือกเอา
เลือกเอา เลือกเอา เลือกเอาลูก เอาอย่าง เลือกเอา คนละสามอย่าง เอาเลือกเอา จับ คนละสามอย่าง อันนี้ของน้อง
สามอย่างวะ
คนละสามอย่าง
เอาเลย
นะ เลือกเอา
แล้วมาเช็คขนม เยอะอีกอะ นี่วะ หยิบในกันเลย
โอเค
ขอบคุณครับ
มาแต่ไสนี่
มาจากหาปลาครับ
หาปลา
ปลาเบิ่งดู
มาแต่บ้านแม่
ฮะ ได้แล้ว
บืนและ บืนและ
แบ่งยานึงนะ ข้อมือไหน ไม่มือนะ ช่วยที่หมอ ช่วยที่หมอ ฮะ
โตว่าเฮ้ย ลองเมือง
บอ ไม่บืนเลย ไปเลยเด้อ เอาไปจ้า มือต่อก็ไม่บืน
บืน แต่บูเกียอยู่วะ
บูสิหมอ
บูจะลองเมืองเลยนะ
เอามือโบนเจีย
บูเห็นนะ
บอ คือเก่งแท้ <laughs> บายบายเด้อ สุขสันต์วันเด็กนะ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
เอา
ขอบคุณครับ
เอาไปแบ่งน้องด้วยเด้อ
เอาไปหมดเลย
เอาไปได้ด้วยนะ
อันนี้บ่แม่นเด้
เอา